ครั้งหนึ่ง ที่เธอมีชีวิตอยู่ เธอคงจะได้ รู้ ว่ารักใคร แสงดาว และท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ ก็รอให้เธอ ค้นหาคำตอบถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอ
วันนี้เรา Navigator จะพามา เที่ยวสถานที่ใหม่ที่จังหวัดพังงาครับ ก็เป็นตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่ Khao Khai Nui นะครับอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ตอนนี้เราเอ่อเวลาประมาณโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะพามาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ อากาศกำลังดีครับ ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาหน้าร้อน แต่ว่าอากาศก็กำลังดีครับ เห็นว่ามีทะเลหมอกบางส่วนนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ
ดูด้านหลังนี่ฮะ
ครับ
นี่อันนี้ป้ายนะฮะ อันนี้เป็นป้ายอันใหม่ เดี๋ยวค่อยพาไปดูป้ายอันเก่านะฮะ นะพิธีกรไปไหนนะฮะ
นี่ครับขนาดช่วงเย็นๆแบบนี้ก็ยังมี ทะเลหมอกให้เห็นนะครับ เมื่อสักครู่ฝนเพิ่งตกไป ก็ยังมีหมอกบางส่วน เดี๋ยวตอนเช้าเราจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นอีกทีนะครับ แล้วก็ทะเลหมอก เจ้าของที่พักนี่เขาบอกว่า น่าจะมีทะเลหมอกสวยอย่างแน่นอนนะพรุ่งนี้เช้า
ก็มาติดตามกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย
ใช่ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้ And you will find what's in you ครั้งเดียว ที่มีลมหายใจ อยู่
ครับก็ตอนนี้เวลาตีตีห้าห้าสิบนาที ก็จะหกโมงแล้วนะนี่ก็ หมอกเริ่มจางๆก็จะเริ่มเห็นทะเลหมอกนิดๆหน่อยๆก็ตอนนี้มันเป็นหมอกแบบฟุ้งๆอยู่ รอดูกันว่า มันจะเป็นทะเลหมอกแบบที่เราเห็นกันปกติหรือเปล่านะฮะ ก็ตอนนี้คนก็เริ่มมากันแล้ว นี้พิธีกรของเรานะไม่ทำหน้าที่
สวัสดีครับ เพิ่งตื่น
ตื่นกี่โมงนะ
ตื่นเมื่อกี้นี่เอง
ปลุกตีห้าตื่นตีห้าครึ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆตอนเช้า ยังมีพระจันทร์นะ โอเค
อากาศกำลังดีครับ เย็นสบาย มีลมพัดนิดๆ ไม่หนาวมากครับ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี้ก็น่าจะอากาศ ก็น่าจะหนาวอยู่ครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้นอีกอีกสักนิดนะครับ หมอกน่าจะเห็นชัดขึ้น น่าจะเห็นเป็นก้อนๆ สวยงาม ครับ ก็วันนี้เวลาเอ่อ วันอังคารนะครับหกโมง หกนาฬิกายี่สิบสามนาที ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ หลังจากที่เราเฝ้ารอมาครึ่งชั่วโมง พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากครับ สีกำลังสวยเลยครับ ทะเลหมอกก็กำลังดี
เรียน รู้ ให้เข้าใจ ทุกวัน ยังมีแสงของวัน ใหม่ ส่องทางให้เธอ พบ ทุกคำตอบ ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอใจ ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้ And you will find what's in you. And you will find what's in you.
ครับสำหรับ Khao Khai Nui นะครับ Khao Khai Nui ก็เป็นพื้นที่ทำกินของ เอ่อชาวบ้านแถบ อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับ ก็โดยประวัติโดยย่อเนี่ยก็ มาจาก เอ่อนายไข่กับนายนุ้ยนะครับเป็นเจ้าของร่วมกัน ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเขาครับเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Khao Khai Nui ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ทำกินชาวบ้านก็จะมาปลูก พืชสวนพืชไร่กันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนยาง ครับ ก็ สมัยก่อนเนี่ยครับบอกมีนักศึกษามาทัศนศึกษาแล้วก็เห็น พาขึ้นมาเที่ยวบนเขา ก็เห็นเป็นทะเลหมอกสวยงามก็เลย ชาวบ้านก็เลยมีแคมเปญหรือว่าโปรแกรมเนี่ยจัดขึ้นมาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ Navigator เรา พามารู้จัก Khao Khai Nui นะครับ ก็ สภาพอากาศถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ร้อนกำลังดี สำหรับอากาศช่วงเดือนเมษายนนะครับ แต่ว่ากลางคืนก็ถือว่าไม่ร้อนมาก อากาศก็กำลังโอเค ครับ สำหรับวันนี้ Navigator ต้องลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ล เปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอ ใช่ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้ ถ้าเธอไม่ลองก็ไม่รู้ ไม่ลองเปิดดูก็ไม่เจอ ชีวิตที่แท้เป็นของเธอ ใช่ไหมยิ่งลองเท่าไรก็ยิ่งรู้ And you will find what's in you.